สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับเก่งกี้ค่ะ ทางช่อง Channel YouTube Ford by เก่งกี้ค่ะ วันนี้เก่งพาพี่ๆมาพบกับ Ford Everest นะคะ รุ่น Titanium Plus นะคะ ขับ 2 ค่ะ ตัวนี้เครื่องยนต์ 2.0 ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด 180 แรงม้าค่ะ แรงบิด 420 นิวตันเมตร ราคาจะจำหน่ายสำหรับรุ่นนี้จะอยู่ที่ 1,599,000 บาทค่ะ ออกตัวก่อนเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เดิมๆแล้วคลิปนี้ไฟล์เสียงเสียนะคะเก่งทำการอัดเสียงเข้ามาใหม่นะคะ เสียงอาจจะไม่ตรงเนาะกับในคลิปค่ะ โอเค เริ่มเลยค่ะ ชุดแต่งรอบคันวันนี้ค่ะ ลูกค้าเลือกนะคะ กระจังหน้าแรปเตอร์ค่ะ มาพร้อมกับฟอนต์อักษร FORD ค่ะ ให้สีอักษรเป็นสีดำนะคะ พี่ๆสามารถเลือกสีตัวอักษรได้นะคะสำหรับอักษรอะคริลิกด้านบนคำว่า Everest สีโครเมียม อันนี้มาจากโรงงานอยู่แล้วเนาะ ในส่วนของไฟหน้าบ้างค่ะ ครอบไฟหน้าเพิ่มความโดดเด่นให้กับดวงไฟรวมถึงอัปเกรดไฟหน้าแบบเต็มระบบเลยทำไฟมัสแตง3ครีมนะคะ รวมถึงวงแหวนทรงสี่เหลี่ยมค่ะ แล้วก็ลูกแก้วค่ะ ลูกแก้ววันนี้ลูกค้าเลือกนะคะ เป็นสีแดงนะคะ Red Eye นั่นเองพี่ๆสามารถเลือกสีของลูกแก้วได้นะคะ แล้วก็ไฟ Daytime ค่ะ มีมากับตัวรถอยู่แล้ว แต่เพิ่มเติมในส่วนของต่อกับสเต็ปไฟเลี้ยวเข้าไปนะคะ ด้านหน้าเป็นชุดแต่งวิกเตอร์นั่นเองนะคะ สวยๆ เท่ๆ แบบนี้เลย พี่ๆเอเวอเรสต์ส่วนใหญ่ก็จะเลือกเป็นชุดแต่งวิกเตอร์นะคะ ซุ้มล้อค่ะขนาด 3 นิ้วนะคะ แบบเรียบแนบกับตัวรถเลย มากับชุดแต่งวิกเตอร์นะคะ ล้อค่ะวันนี้ลูกค้าเลือกนะคะ เลือกเปลี่ยนเป็นแม็กของ Everest Sport นั่นเองรวมถึงนะคะ เปลี่ยนยางเป็นยาง BF ด้วยค่ะ ตัวนี้เป็นล้อขนาด 20 นิ้วนะคะ แล้วก็ทุกจุดนะคะที่ตัดกับสีรถค่ะเดิมๆแล้วของเขาจะเป็นสีโครเมียมนะคะ วันนี้ทำการครอบเป็นสีดำด้านนะคะ ก็คือจะมีตัวครอบแก้มค่ะ แล้วก็มือจับพร้อมกับเพิ่มเติมในส่วนของตัวเบ้ารองมือเปิดนะคะ วันนี้ให้สีเป็นสีดำด้านนะคะ ป้องกันรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือ แล้วก็ให้รับกับตัวมือจับด้วยค่ะ ถัดมาค่ะด้านบนค่ะร้าวหลังคา วันนี้ทำสีให้ด้วยนะคะ เป็นสีดำด้านเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้น รวมถึงกันสาดเข้ารูปตรงรุ่น4ชิ้นแบบนี้เลย แล้วก็ด้านล่างค่ะชายบันได อันนี้ก็ทำสีให้ด้วยนะ เป็นสีดำด้านค่ะ มาที่ด้านท้ายรถกันบ้างค่ะ ด้านท้ายรถนะคะที่เพิ่มเติมก็นี่เลยไฟท้ายนะคะ GLC นั่นเองนะคะ สวยแบบนี้เลยแสงสว่างมองเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ รวมถึงคาดท้ายแบบมีไฟด้วยค่ะคำว่า Everest นะคะ จะมีแสงสีแดงเวลาพี่ๆเหยียบเบรกนะคะ แต่เวลาเข้าเกียร์ถอยนะคะ แสงตรง Everest จะเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็ ด้านท้ายนะคะ ชุดแต่งวิกเตอร์นั่นเองมาพร้อมกับท่อคู่แบบนี้นะคะ แล้วก็นี่เลยไฟตัดหมอกด้านท้าย LED แบบนี้เลยค่ะ สวยๆ แบบนี้เลยนะสำหรับ Ford Everest Titanium Plus ค่ะ บอกเลยว่ารุ่นนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยของขับ 2 นะคะ แล้วก็ภายในนะคะเขาก็หรูหรามากๆเลยนะคะ มาพร้อมกับตัว Moonroof ด้วยนะคะ ในส่วนของเบาะค่ะก็เป็นเบาะหนังนะคะ ระบบความปลอดภัยก็มีถุงลมนิรภัยด้วยกันนะคะ 7 ใบนั่นเองนะคะ พวงมาลัยไฟฟ้าค่ะ แล้วก็คอนโซลหน้าหุ้มหนังเนาะ พวงมาลัยก็หุ้มหนังเช่นกันนะ หน้าจอค่ะ มีจอมาจากโรงงานนะคะ เป็นจอขนาด 8 นิ้วมาพร้อมกับระบบ Sync 3 เมนูภาษาไทยค่ะ สามารถสั่งงานได้ด้วยเสียงนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ แล้วก็รองรับในส่วนของระบบ Android Auto และ Apple CarPlay ค่ะ แล้วก็มีระบบนำทางด้วย รวมถึงระบบช่วยโทรฉุกเฉิน 1669 ให้ด้วยนะคะ เมื่อเกิดอุบัติเหตุค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ Ford Everest Titanium Plus คันนี้นะคะ เข้าไปรับชมนะคะ รูปแบบการตกแต่งเพิ่มเติมได้นะคะ ทั้ง Ford Ranger และ Ford Everest ที่ช่อง Channel YouTube Ford by เก่งกี้ค่ะ ใน playlist นะคะ รับชมแล้วขอกำลังใจช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe นะคะ เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปถัดๆไปของเก่งกี้ค่ะ วันนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย